เรื่อง กัลยาณมิตรที่ดีคืออะไร โดย พระธนพล กันตสีโล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ปรินิพพานเป็นนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขออำนวยพร สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสงบ เยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแด่ท่านผอ.ผู้อำนวยการและครูอาจารย์ทุกท่าน ณ โอกาสนี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่พวกเราทั้งหลายจะได้มีโอกาส ได้มาศึกษาพุทธศาสนา วันนี้ได้มาพบกับหลายท่านซึ่งอยู่ในแวดวงที่ถือได้ว่าร่วมกันทำงาน หรือทำงานร่วมกันก็ว่าได้ และมีความสุขความทุกข์ร่วมกันในระดับหนึ่ง ที่ว่ามีงานร่วมกันก็คือ งานเกี่ยวกับการสั่งสอน ไม่ว่าพระหรือทางญาติโยมครูอาจารย์ ก็ทำหน้าที่คล้ายคลึงกัน ในเรื่องนี้ และเมื่อทำงานร่วมกัน ก็เลยมีความร่วมทุกข์ร่วมสุข และมีหัวใจร่วมกันในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามที่ว่าร่วมกันนั้น บางที ก็ร่วมกันไปโดยหลักการ แต่ในความเป็นจริงเชิงปฏิบัตินี้ ในระยะที่ผ่านมาบางทีก็ไม่ได้ร่วมกัน เพราะว่าเรามีหัวใจร่วมกันในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามที่ว่าร่วมกันนั้น ก็คือร่วมกันในเชิงปฏิบัติ ตลอดระยะเวลาในทางปฏิบัติครูอาจารย์ ไม่ค่อยจะได้ใกล้ชิดกันมากนัก ทั้งที่ว่างานก็เป็นประเภทเดียวกัน ส่วนที่เป็นเนื้อหาเป็นวิชาการที่สั่งสอนเรื่องของพระ ส่วนมากจะเป็นเรื่องของพุทธศาสนาเกี่ยวกับธรรมะ ส่วนในเรื่องของครูอาจารย์ที่สอนในด้านศิลปวิชาการต่างๆในโรงเรียน ในสถานศึกษาต่างๆในหลายระดับ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาจนถึงอุดมศึกษา เนื้อหาต่างๆที่สอนก็ไม่ค่อยจะร่วม อยู่แล้ว หลักการ จนกระทั่งจุดหมายที่จะประสานกันก็ไม่มีเสียอีกด้วย เพราะฉะนั้นจึงนับว่าเราได้ห่างเหินกันพอสมควร การที่ได้มาพบกันนี้ถือว่าเป็นนิมิตดีอย่างหนึ่งคล้ายกับว่า จะได้มีความใกล้ชิดกันอีก โดยเฉพาะการจัดประชุม นี่ก็บอกว่าจะมุ่งเอาพุทธธรรม มาใช้ในการฝึกหัดครู หรือจะมีการฝึกหัดครูในมิติ ของพุทธธรรมอะไรทำนองนี้ แสดงว่ามีความมุ่งหมายโยงไปถึงหลักการ ซึ่งเป็นไปในทางที่จะมาประสานกันใกล้ชิดกันจึง ได้บอกว่าเป็นนิมิตดี เหมือน กับว่าต่อไปนี้จะมีความร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจัง แต่ก็นั่นแหละที่ว่าเป็นนิมิตดีนั้นพอพูด มาก็ไม่ค่อยมั่นใจนักเพราะนิมิตดีที่ว่านั้นถ้าเป็นสิ่งที่มีรูปร่าง ก็จะแค่เป็นร่างเงาเงา หรือถ้าเป็นนิมิตจำพวกแสงสว่าง ก็ดูคล้ายว่าแสงนั้นมันจะค่อย ค่อนข้างจะริบหรี่ลง <coughs> ทำไมจึงพูดอย่างนั้นก็เพราะว่า ในสภาพปัจจุบันนี้การที่เราจะมาอยู่ร่วมกันนั้นดูเหมือนว่าสภาพแวดล้อมต่างๆจะไม่ค่อยเอื้ออำนวย คือสภาพชีวิตและสังคมปัจจุบันนี้เป็นไปในทางที่น่าวิตกกังวลมากอยู่ คนมีชีวิตที่เริ่มไม่แน่ใจระแวงกันและหวั่นไหว ไม่มั่นใจในสภาพชีวิตและสังคมของมนุษย์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร อย่างน้อยในด้านชีวิตร่างกาย เวลานี้ก็มีภัยใหญ่ที่คุกคามอยู่ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมาก ตอนนี้ พอเจอข่าวโรคเอดส์ ภัยใหม่ที่ร้ายแรง อย่างไม่เคยนึกเคยคิดมาก่อน ดังที่สังคมกำลัง อึกระทึกอยู่ แค่เรื่องเดียวนี้เท่านั้นความสบายใจก็หายไปแล้ว ความปลอดภัยไม่มีในสังคมทุกคนก็หดหู่ คนเป็นจำนวนมากเมื่อมองเห็นปัญหา ทั้งหลายในสังคมแล้วก็รู้ว่ารู้สึกผิดหวัง หรือบางทีก็มองว่าหมดหวังเสียแล้วกับสถาบันสังคมต่างๆ เมื่อมองออกไปที่ธรรมชาติ ในสิ่งแวดล้อมก็เห็นสภาพที่เสื่อมโทรมลง และการที่จะแก้ไขฟื้นฟูประคับประคองสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น ก็ไม่ค่อยมีหวังกันนัก มีแต่เสียงที่บอกว่าเสื่อมลงเสื่อมลง ทั้งที่พยายามในทางสร้างสรรค์ เช่น จะปลูกต้นไม้แข่ง แต่ก็เห็นชัดว่าไม่ทันกับการทำลาย เหมือนกับคนมีน้อยช่วยกันปลูก แต่ผู้ทำลายนั้นมีมาก จึงปลูกแข่งกับการทำลายนั้นไม่ค่อยจะได้ <coughs> ต่อไปนี้เรามาเข้าประเด็น ประเด็นที่ว่าได้ความเป็นครูเมื่อเกิดความเป็นนักเรียน ครูเปิดสัญญาณความเป็นนักเรียน เรื่องราวและข้อสังเกตที่ได้ว่าไปนั้น ได้ยกมาพูดเพื่อจะเข้าประเด็นว่า สาระของการฝึกหัดครูอยู่ที่ไหน เริ่มแรกตัวครูเองจะต้องมีฉันทะ ในการทำงานของครู หรือในการทำหน้าที่ของครูและในเรื่องการที่จะทำหน้าที่ของครูได้ถูกต้องนั้นครู ก็จะต้องรู้และเข้าใจเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ให้ชัดเจน ตั้งแต่เรื่องความต้องการและการสนองความต้องการที่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของการเรียนรู้ หรือเป็นปัจจัยเอกอย่างหนึ่งของการศึกษา พอพูดมาแค่นี้การฝึกหัดครูก็โยงเข้ามาหาเรื่องของฉันทะเป็นอันดับแรก ในการเป็นครูที่แท้คือเป็นครู ผู้มีความสามารถที่จะให้การศึกษาได้อย่างถูกต้องนั้น ยังมีเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้นไปอีกหลายอย่างหลายประการ แม้คำว่าให้การศึกษา ก็เป็นเพียงสำนวนภาษาที่พูดกันไป เพราะว่าการศึกษานั้นให้กันไม่ได้ การศึกษาจะเกิดขึ้นได้ ต้องให้ตัวมนุษย์ผู้นั้นทำมันขึ้นมาเอง หรือบางทีเราใช้ภาษากันไป เลยติดในสำนวนพูด แล้วก็พลอยเข้าใจไขว้เขวไปตามทำนองของภาษานั้น พุทธธรรมเป็นเรื่องของการรู้การเข้าใจและปฏิบัติหรือใช้ให้เป็นประโยชน์จากความจริงของธรรมชาติ เราจะให้คนศึกษาที่เรียกว่าเราพัฒนาคน เราก็ต้องรู้จักคน และเรารู้จักคนก็ต่อเมื่อรู้ธรรมชาติของคน เราหวังว่าถ้าเรานำพุทธธรรมมาใช้ในการฝึกหัดครูก็จะทำให้การฝึกครูนั้นเป็นไปโดยถูกต้องและได้ผลอย่างดียิ่งขึ้นไป <coughs> ทีนี้การฝึกหัดครูคืออะไร ก็คงตอบได้ง่ายๆว่าการฝึกหัดครูคือการทำคนให้เป็นครู เราเอาคนที่เป็นธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปมาทำให้เป็นครู การทำคนให้เป็นครูก็คือทำให้เขามีความเป็นครู มีความรับผิดชอบ เพราะว่าคนที่จะเป็นครูก็ต้องมีความเป็นครู รักความเป็นครู รักอาชีพของตน ถ้าคนผู้ใดมีความเป็นครู คนผู้นั้นก็เป็นครู พูดง่ายๆ ครูคือคนที่มีความเป็นครูรักในอาชีพของตนและซื่อตรง ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตน มีจรรยาบรรณของความเป็นครู คนที่มีความเป็นครูแล้ว ก็มีความพร้อมที่จะไปทำงานของครูในหน้าที่ของตน แต่ถ้าไม่มีความเป็นครูเป็นพื้นฐานเสียแล้ว ถึงจะไปทำหน้าที่ของครูหรือทำหน้าที่ในบทบาทของครู ก็คงทำไม่ได้ผลดีนัก เพราะไม่ใช่ของจริง เป็นครูปลอม ดังนั้นเบื้องแรกจึงต้องสร้างคนให้เป็นครู ทีนี้เราก็โยงเข้ามาหาเรื่องของพุทธศาสนา ในเรื่องของพุทธศาสนาเรามักจะพูดกันว่า <coughs> ความเป็นครูนั้น ตรงกับหลัก พระพุทธศาสนาที่เรียกว่ากัลยาณมิตร เดี๋ยวนี้เราพูดกันบ่อยว่าครู คือผู้ทำหน้าที่ที่เป็นกัลยาณมิตร ถ้าเราบอกว่าครูที่ดี หรือครูจริง ต้องมีความเป็นครู และถ้าเราถือว่าครูเป็นกัลยาณมิตร ความเป็นครูก็คือความเป็นกัลยาณมิตร พอเราพูดว่า ครู คือผู้มีความเป็นกัลยาณมิตร ความเป็นครูก็มาบรรจบ เข้าคู่กันกับความเป็นนักเรียน ที่จะต้องเป็นผู้มีกัลยาณมิตร คำว่ากัลยาณมิตร จึงเป็นจุดเริ่มต้นทั้งของความเป็นครูและความเป็นนักเรียน เพราะทางฝ่ายนักเรียนนั้น ท่านได้บอกคุณสมบัติข้อแรกไว้ว่า คือความมีกัลยาณมิตร คุณสมบัติของครูคือ ความเป็นกัลยาณมิตรและคุณสมบัติ ข้อแรกของนักเรียนคือ ความมีกัลยาณมิตร สำหรับครูในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตร พึงมีคุณสมบัติของกัลยาณมิตรที่เรียกว่ากัลยาณมิตรธรรมเจ็ดประการ สำหรับนักเรียน ในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรผู้มีคุณสมบัติของกัลยาณมิตรเรียกว่า กัลยาณมิตรธรรมะเจ็ดประการ ธรรมดาความเป็นนักเรียนนั้นไม่ใช่จะอยู่แค่ว่าได้ลงทะเบียนเข้าบัญชีในระบบ ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา แล้วได้ชื่อได้สถานะว่าเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาตามกฎสมมติที่มนุษย์ผู้ฉลาด จัดตั้งขึ้นมาเท่านั้นแต่ควรจะมีความเป็นนักเรียนที่แท้จริงอยู่ในตนเองอันเป็นความจริงตามกฎแห่งสภาวะสภาวะของธรรมชาติที่เป็นเป้าหมาย ซึ่งเราตั้งกฎสมมติขึ้นมาก็เพื่อหนุนให้มันเกิด มีขึ้นนั่นเอง ความเป็นนักเรียน แท้ ตามสภาวะหรือตามกฎธรรมชาตินั้นก็คือคุณสมบัติที่เรียกว่า บุพนิมิตแห่งการศึกษาหรือ สัญญาณที่บ่งบอกความเป็นนักเรียนเจ็ดประการนี้ ก่อนจะผ่านไปจึงขอย้ำไว้หน่อยหนึ่งว่า บุพนิมิตแห่งมรรคหรือ รุ่งอรุณของการศึกษาเจ็ดประการนี้แหละคือการเข้าสู่ความเป็นผู้ศึกษา หมายความว่า ความเป็นนักเรียนหรือความเป็นนักศึกษาอยู่ที่ทำเจ็ดข้อนี้ ซึ่งเริ่มด้วยการ มีกัลยาณมิตร ทีนี้หน้าที่ของครู ครูซึ่งมีหน้าที่สร้าง ความเป็นนักเรียน ก็จะถูกสร้างธรรมะคือคุณธรรม มีคุณสมบัติเจ็ดข้อ เริ่มด้วยทำตนให้เป็นกัลยาณมิตรของนักเรียน ซึ่งจะทำให้นักเรียนเป็นผู้มีกัลยาณมิตร อันเป็นธรรมข้อแรกในรุ่งอรุณของการศึกษาเจ็ดประการนั้น นี่คือจุดเริ่มต้น ที่เป็นจุดร่วมและ จุดร่วมที่เป็นจุดเริ่มของทั้งครูและนักเรียน <coughs> พระพุทธเจ้าของพวกเราทั้งหลายก็ทรงรับรองไว้แล้วว่า ถ้าคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในเจ็ดประการเหล่านี้ เกิดขึ้นมรรค คือกระบวนการแห่งชีวิตที่ดี ก็จะดำเนิน ตามมาเองโดยไม่ต้องเรียกร้องนั่นคือชีวิตของนักเรียนหรือชีวิตของนักศึกษาได้เริ่มขึ้นแล้วและจะก้าวไปในการพัฒนาอย่างมั่นใจ หรืออย่างที่ท่านอุปมาว่า เมื่อแสงอรุณสาดส่อง ดวงอาทิตย์ก็จะอุทัยขึ้นนั่นแล <coughs> จากข้อแรกคือความมีกัลยาณมิตรก็ดำเนินไปจนถึงข้อสุดท้ายคือโยนิโสมนสิการ ซึ่งเป็นตัว คุมกระบวนการทั้งหมด และเป็นปัจจัยในภายในที่จะทำให้คนที่พึ่งตนเองได้ ในทางพระพุทธศาสนาบอกแล้วว่า ความหลุดพ้นหรืออิสรภาพ เป็นจุดหมายสูงสุดของมนุษย์ทุกคนต้องทำตน ให้เป็นที่พึ่งของตนเองได้ เขาจึงจะเป็นอิสระจริง แล้วเขาก็จะได้เป็นกัลยาณมิตรของผู้อื่น ระบบที่ว่านี้คือกระบวนการเป็นของสมบูรณ์ ของการพัฒนามนุษย์ และทำให้สังคมมีวงจรที่ครบบริบูรณ์ กล่าวก็คือเริ่มต้นบุคคลมีกัลยาณมิตร จากการที่สังคมจัดให้ตอนกลาง บุคคลนั้นรู้จักเลือกคบ เลือกหากัลยาณมิตร จบแล้วเขาได้เป็นกัลยาณมิตร ให้แก่คนอื่นต่อไปโดยวงจรที่สาม ขั้นตอนนี้เองเป็นกระบวนการของความเป็นคน คนที่มีกัลยาณมิตรก็ครบสมบูรณ์ดังที่กล่าวมาแล้วนี้